สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ดังนี้ครับรักหลานบริสุทธิ์ แค่คิดลุงทำก็บาป ลุงพล พบร่างน้องบนเขา อาจฟูมฟายช้ากว่าหญิงทั่วไป ที่ลูกเสียชีวิตหลายวินาทีมีน้ำตาหรือไม่ก็เป็นเรื่องปกติเพราะผู้ชายทั่วไป ต่อมฟูมฟายน้ำตาไม่ค่อยมี การที่ลุงนั่งร้องไห้คือความรักสุดเศร้า ที่จุกในอกเท่ากับคนที่เป็นแม่น้อง ลุงสูญเสียไม่แพ้แม่น้อง ความรักของลุงบริสุทธิ์มาก ต่อให้ 20-40 ปีข้างหน้า ถ้าน้องยังมีชีวิตลุงก็รักโดยไม่มีคำว่าชู้สาว ตอนลุงแก่จะตามดูช่วยเหลือปกป้องน้องจนวันตาย ท่านนายกท่านสุวัฒน์ ท่านอัยการ ท่านผู้พิพากษาและผู้ชายทั่วไปที่มีลูกสาวย่อมรัก ห่วงหวงมากกว่าลูกชาย ลุงพลก็รักน้องชมพู่ไม่แพ้ท่านทั้งหลายที่มีลูกสาวทั่วไทย ผู้หญิงทุกคนเกิดมามีพ่อสวยหรือไม่สวยรวยหรือจนหญิงทุกคนก็รักพ่อ หญิงทุกคนเติบโตมาเพราะพ่อคอยดูแล ผู้หญิงก็รู้ไม่มีพ่อคนใดทำร้ายหรือฆ่าลูกสาวยกเว้นติดยาจนหลอน ถ้าลุงอยู่จนแก่ก็พร้อมยอมตายแทนน้องชมพู่ได้ อ่านมา ทุกท่านคงเข้าใจความหมายลึกๆของบทความนี้ ก่อนวันที่ 11 พฤษภาคมน้องชมพู่รักลุงจึงร้องตามจะไปด้วยเสมอ พอวันที่ 11 ลุงไม่ได้ไปรับน้องเพราะกลัวน้องไปติดโควิด หญิงลีก็อย่าสงสัยลุงเพราะคำว่าร้องตามคือวันก่อนๆคนแต่ละถิ่นแต่ละจังหวัดแต่ละภาคหรือแต่ละคนคำพูดอาจสั้นละไว้พอเข้าใจ บางทีต้องนึกแปลความหมาย ถ้าแปลไม่ออกก็ถามซ้ำหญิงลีหรือคนทั่วไปอย่าคิดมาก คนทั่วไปแค่คิดว่าลุงอุ้มน้องก็บาปแล้ว ยิ่งคนตั้งข้อหา บาปหนักมหันต์เพราะลุงไม่ได้ทำผิด ถ้าน้องยังมีชีวิต ลุงพล คนนี้ยินดีติดคุกแทนคนร้ายตัวจริง เพื่อน้องที่ยังมีชีวิต เวลาที่น้องหาย ลุงทำสวนยาง ห่างบ้านน้อง3 กิโลเมตร ตายาย แม่น้อง ป้าแตน ป้าถอนกับแฟน ยังบอกลุงอยู่ในสายตา อย่าใช้อำนาจ ใหญ่สร้างอะไร จับลุงเป็นแพะ ลุงไม่ใช่ซูเปอร์แมน ที่จะแปลงกายมาอุ้มน้องชมพู่หรอก สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าล่าสุด ตาชาญตอบแล้ว ทำไมไม่ไปงาน ย้อนฟังชัดๆ คำพูดตาชาญ ทำไมไม่ไปงานผูกแขนแม่ชมพู่ ตาชาญซัดกลับ แรง แม่น้องชมพู่หลังมีกระแสดราม่า ไม่ไปงานลูกของตัวเอง ตาชาญพูดถึงประเด็นดราม่า ทำไมตากับยายไม่ไปร่วมงานแม่ชมพู่ เปิดเผยว่า ไม่รู้ว่าบ้านแม่น้องชมพู่มีงานจัดงานผูกแขน และตาชาญบอกว่าหากชัยพลได้รับการประกันตัวออกมา ก็ให้ทำซะ จากกรณีที่ศาลจังหวัดมุกดาหารมีคำสั่งให้ประกันตัวนายชัยพลวิภาหรือลุงพล ผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ พร้อมยืนยันว่าตนสามารถปฏิบัติตนตามเงื่อนไขที่ศาลกำหนดได้อย่างแน่นอน เพราะที่ผ่านมาไม่เคยมีพฤติการในการหลบหนี ต่อมานางสาวิตรีวงศรีชา แม่น้องชมพู่ได้มีการทำพิธี ผูกข้อไม้ข้อมือ เรียกขวัญที่บ้าน โดยมีชาวบ้านมาร่วมงาน แต่ไม่มีญาติแท้ๆ แม้กระทั่งตาชาญ พ่อของแม่น้องชมพู่ โดยในพิธีหมอธรรมในหมู่บ้านเป็นคนจัดงานให้ โดยขอพรให้จากนี้ไปนั้นขอให้เจอแต่เรื่องดีๆ เรื่องเลวร้ายขอให้ออกไป ในขณะเดียวกันทางด้านครอบครัวนายชัยพลวิภาหรือลุงพลก็ทำพิธีโดยเช่นกัน โดยมีพ่อและแม่ ลุงพล ครอบครัวและกลุ่มแฟนคลับยูทูบเบอร์และชาวบ้านกกอกบางส่วนเข้าร่วมพิธี และตาชาญพ่อของป้าแตนซึ่งมีศักดิ์เป็นพ่อตาของลุงพล ร่วมพิธี โดยลุงพลและป้าแตนมาในชุดนุ่งขาวห่มขาว ผูกข้อมือให้กำลังใจในการต่อสู้คดี ล่าสุดในช่องยูทูบเบอร์ของน้าแต่ได้สอบถามไปยังตาชาญถึงประเด็นดราม่าทำไมตากับยายไม่ไปร่วมงานแม่น้องชมพู่ ซึ่งตาชาญตอบว่าไม่รู้ว่าบ้านแม่น้องชมพู่มีการจัดงานผูกแขน และตาชาญบอกว่าหากนายชัยพลได้รับการประกันตัวออกมาก็ให้ทำซะ ไม่รู้ว่าแม่น้องชมพู่จะผูกแขน เพราะแม่น้องชมพู่ไม่ได้มาบอก ตาชาญบอกอีกว่าคนเป็นลูกต้องมาบอก ต้องมาหาพ่อมาหาแม่ มาปรึกษา นอกจากนี้หลายคนถามว่า วันที่แม่น้องชมพู่ไปคัดค้านการประกันตัวทำไมไม่ไปตาชาญตอบว่า คนหนึ่งไปประกันตัวอีกคนหนึ่งไปคัดค้านตาเป็นคนกลางไม่ไปดีกว่าและถ้าหากมีงานอะไรลูกมาเรียก มาเชิญให้ไปอย่างไรก็ไปอยู่แล้ว ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ดังนี้ครับ วิธีจัดฉากลุงพลจัดฉากเป็นไหม คนทำผิดที่เป็นแพทย์จัดฉากการทำผิดได้ดีที่สุดแต่ระยะ 60 ปีมานี้แพทย์ทำผิดคดีดังน้อยมากแค่ 3-4 คดีจัดฉากดีรองลงมาคือตำรวจหรือเคยเป็นตำรวจที่ทำผิด จัดฉากตบตาตำรวจด้วยกันแนบเนียนจึงจับผิดยากส่วนตำรวจที่ยังทำงานอยู่จับแพะมีเสมอมา การสร้างหลักฐานเท็จของตำรวจที่ชำนาญสร้างได้โดยกฎหมายไม่ค่อยเอาผิด จึงได้ใจเช่นคดีเชอรี่แอนตำรวจมากมายช่วยกันจัดฉากสร้างหลักฐานเท็จ จนแพะติดคุกหลายคน ตำรวจบอกลุงพลจัดฉากกับร่างน้องบนเขา ถอดเสื้อผ้าทำความสะอาดร่างน้อง อุทาหรณ์ของผู้ชายที่สติดี 100% จะไม่ถอดเสื้อผ้าหญิงที่ตายยกเว้นชายวิปริต ข่มขืนร่างนั้น อีกอย่างใกล้ร่างน้องมีกางเกงใช้แล้วตัวใหม่วางไว้แสดงว่ากางเกงนำมาจากบ้านใคร ส่วนกางเกงที่น้องใส่กับเสื้อกล้าม สีขาวหายไป คงนำไปเผาทำลาย การถอดเสื้อกางเกงเด็ก แล้วเช็ดร่างเด็กอย่างดีทำโดยหญิง 100% ผู้ชายจะไม่ทำ ถ้าลุงทำจริงกางเกงที่นำมาวางต้องซื้อมาใหม่เอี่ยมเพราะ อยู่ห่างไกลบ้านเด็กไปขอไม่ได้ เด็กที่หลงป่ามนุษย์ที่จิตปกติทุกคนต้องพูดต้องนึกเหมือนกันว่า เด็กตายเพราะขาดน้ำขาดอาหาร ทุกคน อย่าเอามาเป็นประเด็นจับผิดลุงถ้าลุงจัดฉากน้องบนเขา ลุง จะต้องกลับมาซักผ้าซักเสื้อกางเกงล้างรถยนต์ที่น้องเคยนั่งไปกับลุงเสมอ เพื่อทำลาย DNA ต่างๆ แต่ลุงบอกไม่เคยล้างรถเลยเฮ้อลุงจัดฉากไม่เป็นเลย และจับลุงอย่างไร เพื่อนๆเรียนวิชาจัดฉากกัน สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าล่าสุด งานเข้าอัจฉริยะ จุรินทร์ลุยดำเนินคดีอัจฉริยะ ปมกล่าวหาหน้ากากอนามัย จุรินทร์ดำเนินคดีอัจฉริยะ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม 5 กระทงความผิด ลั่น กฎหมายไม่ได้อนุญาตให้กล่าวหาใคร โดยไม่มีมูลความจริง นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้า การดำเนินคดี นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม เป็นคดีที่ตนเป็นโจทก์ฟ้องนายอัจฉริยะที่กล่าวหาเรื่องหน้ากากอนามัย โดยได้ฟ้องทั้งหมด 5 กระทงความผิด และวันนี้ศาลได้ดำเนินการไต่สวนมูลฟ้องแล้ว และมีนัดไต่สวนอีกครั้งในวันที่ 18 ตุลาคม 64 โดยมีการฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทและฐานความผิด ต่อพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ ซึ่งมีโทษถึงจำคุกด้วย และ ไม่ยอมความ เพราะจะต้องพิสูจน์ความบริสุทธิ์ และพิสูจน์ว่าสิ่งที่มีการกล่าวหานั้นเป็นเท็จอย่างไรบ้าง ผู้สื่อข่าวถามว่ามีการพูดคุยกับจำเลยหรือไม่ มองว่าเป็นเรื่องหวังผลทางการเมืองหรือไม่ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่า ไม่ได้คุยและไม่คิดจะคุยด้วย เพราะว่าการกล่าวหา มีเจตนาอยู่แล้วในสิ่งที่กล่าวหานั้น การกล่าวหาต่อเนื่องไลฟ์สดถึง 5 ครั้ง จึงเป็นที่มาที่ต้องฟ้องดำเนินคดี 5 กรรม 5 กระทงความผิด มีเบื้องหลังอะไร หรือไม่นั้นผมไม่ทราบ แต่กฎหมายไม่ได้อนุญาต ให้คิดจะกล่าวหาใครโดยไม่มีมูลความจริง จะสามารถทำได้ ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะอะไรก็ตาม หรือจะกล่าวหาใครก็ตาม ผมใช้สิทธิ์ทางศาล เพื่อพิสูจน์ความเป็นจริงว่าผมไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขากล่าวหา หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าว